การจัดมื้ออาหารสำหรับคนสูงวัยที่กินยาหลายชนิด เมื่อสูงวัยต้องกินยาหลายชนิด การจัดมื้ออาหารให้ถูกต้องช่วยให้ยาออกฤทธิ์ดี ลดผลข้างเคียง และช่วยให้ได้รับสารอาหารครบค่ะ 1. รู้ว่าแต่ละยานั้นกินตอนไหน และต้องกินให้ตรงเวลา บางยาต้องกินก่อนอาหาร 30 นาที ยาบางชนิดต้องกินหลังอาหารทันที และต้องแยกมื้อให้เหมาะกับยาที่ต้องกินร่วมกันค่ะ 2. หลีกเลี่ยงนม ชา กาแฟ กับยาบางประเภท เพราะนมมีแคลเซียม และชากาแฟมีคาเฟอีน อาจลดการดูดซึมของยาได้ค่ะ 3. เลือกอาหารอ่อน ย่อยง่าย ใช้อาหารนุ่ม ผักผลไม้บด เนื้อที่ปรุงสุกจนเนื้อนุ่ม เพื่อไม่ให้รบกวนกระเพาะ และช่วยให้ดูดซึมยาได้ดีด้วยนะคะ 4. ไม่ควรจะกินยาเปล่า โดยไม่มีอาหารเลย ถ้าแพทย์ไม่ได้กำหนด เพราะว่าอาหารจะช่วยลดการระคายเคืองของทางเดินอาหารได้ค่ะ 5. แยกเวลากินอาหารเสริมออกจากยาหลัก เช่น วิตามิน แคลเซียม ควรจะห่างจากยาหลัก 1-2 ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ตีกันในร่างกาย 6. ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ หลังจากที่กินยาเพื่อช่วยลดการตกค้างของยาในกระเพาะ และช่วยขับสารตกค้างในร่างกายเราด้วยค่ะ การกินยาหลายชนิดไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้สุขภาพเราแย่ แค่ปรับมื้ออาหาร เวลา และคุณภาพอาหารให้เข้ากับยา ผู้สูงอายุก็สามารถกินยาได้อย่างปลอดภัย และมีสุขภาพดีควบคู่กันไปค่ะ